นี้เรามานั่งรอซอมบี้ NPC นะฮะกำลัง
มีสบู่
เฮ้ยเฮ้ยนั่งด้วยเฮ้ยไปดูเฮ้ยไปด้วยได้ไหม
เราต้อง
สบู่
อ่ะ
ถ่ายไว้เป็นสักขีพยาน
เฮ้ยเออเจ็บเจ็บเจ็บ
สบู่ สบู่
เฮ้ยเฮ้ยไปด้วยเฮ้ยไปด้วยไปด้วยพี่โอมไปด้วย
สบู่
พี่โอมไปด้วยดิอยู่ตรงไหน
เสียง โอ้อยู่บ้านต่อเว้ยเสียงที่ยินคือเสียงน้องเฟียงกระลุกนะฮะที่เคยเจอในมันตีเพครับ
เฮ้ยเอาเก้าอี้เพิ่มเก้าอี้เพิ่มเก้าอี้เพิ่ม
เข้าไป
part ไหนวะ part ไหนวะจำไม่ได้เหมือนกัน
อะไรนะ
part ไอ้เสียง Lightning McQueen อะ
เอาเก้าอี้เพิ่มดิ
ไหนดูมันคนนี้แหละคนฟุกที่ว่าเข้ามาตอนนั้นอะ ชื่ออะไรตอนนั้นชื่ออะไรไม่รู้จำไม่ได้ตอนนี้ชื่อเรเดียนแจ็คแล้วคนตายเยอะสุดเนี่ย
กู
นิว
เป็นวันเดียวกันเป็นวันเดียวกันกับที่ถ่ายสยองนางสยองขวัญ
เออนิว
รอเซลฟี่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 หันมาต่อหัน
เฮ้ย
มาหนึ่งสองสาม
เฮ้ยโอมโอมถ่ายด้วย
แปะ
อ่ะ ถ่ายไป
เฮียฟุกมาขึ้นมาเร็ว
นี่ถ่ายอยู่เหรอ อันนี้ถ่ายอยู่เหรอ
นี่ถ่ายอยู่นี่ถ่ายอยู่
นั่งรอก่อน
เราต้องนั่งรอเป็นสักขีพยานเว้ย
นั่งรอ
มันดู
นั่งรอต่อไปนั่งรอต่อไป
นั่ง
สักขีพยานนั่งนั่งนั่งโอ้ยร้อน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 อาบบ้าง
ลูกลูกลูก
เอาตาม
อาบบ้างอาบบ้าง ร้อนร้อนร้อน
ไอ ถ้ารอเอา bucket challenge ไหมลูกเดี๋ยวจัดให้
ไม่พี่เอาเท้า
ไม่มีมีแต่ลาวา bucket challenge ร้อนร้อนร้อน
ลาวาเดี๋ยวจัดให้เดี๋ยวไปเอามันแป๊บนึง
ร้อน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 
เฮ้ยโอโบโบสรุปจะเอาลาวาหรือเอาไอเอา
ร้อนร้อนร้อน ไม่เอาไม่เอาไม่เอากำลังเอานั่งรอซอมบี้เดี๋ยวมัน โอ้ยโอ้ย โอ้โห เรื่องนี้สอนให้รู้ว่าการอาบน้ำฝักบัวก็ทำให้คุณจมน้ำได้นะฮะ263
เดี๋ยวว่าแต่เฮียไม่
ไอ้ลุงนอน
ฉัน
เฮียยังไม่มาสักทีเลยอ่ะ
รู้ว่านายก็ร้อนเหมือนกันอาบอาบอาบ อาบ
เฮ้ยเฮีย
น้ำไป
มาเลย
เย็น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 
กำลังมาอยู่
เย็นชื่นใจชื่นใจ
ลุงสบู่ไหม
เอ้ย
เอา
เอา
อุ้ยอุ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหายไปไหน
นี่มันซอมบี้หรือขอมเนี่ย
อ้าวมีอะไรเนี่ย
ฮะ
<laughs> ซอมบี้บัก
เฮ้ยลุงเอาสบู่ไหมลุงสบู่
นี่มันซอมบี้หรือขอมเนี่ย
ลุงสบู่ไหม
เฮ้ยนั่นนี่เอ้ยเอ้ยพวกยืมมรกตดิยืมมรกตดิเฮ้ย
อะไรวะ
ยืมมรกตดิ
เฮ้ยมึงจะยืมแบบให้กูโยนไปเหรอ
ยืมมรกตเอามาให้กูเอามาให้กูเอามาให้กู
เอาไม่สับพกมา ให้ยืมแค่สอง
สบู่ตานกแก้ว
โอ้ยโอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ
ตาลก
สบู่ตานกแก้วสบู่ตานกแก้วไปอาบน้ำอาบน้ำเทน้ำเทน้ำ
ตาลก ด้วย เฮ้ยพี่ออก แล้วก็ใครอยากเอา
เอาสบู่ อายาสบู่
เฮ้ย
สบู่เอ้
สบู่ เฮ้ย
ยอุ้ยหายไฟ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 ต่อหายไฟเอ้ยเอ้ยเอ้ยหายไฟ
ไฟ
อู้ NPC
เฮ้ย
ชื่ออะไรดีชื่ออะไรดี
เฮ้ยสบู่กู
อันนี้
ไป
ไฟ
แล้วแต่ต่อเลยอันนี้แล้วแต่ต่อเลย
เฮ้ยโอมเอาสบู่กูคืนมา
ไฟ
ชื่ออะไรต่อชื่ออะไร
ไฟ
โอ้ย
หวัดดีชื่ออะไรชื่ออะไรต่อตั้งชื่อเลยซอมบี้
เฮ้ยโอ้โอม โอมโอมโอม
ซอมบี้ อะไร
โอมเปิดฉากมาปลาย่าง11แลกมรกต1
อะไร
เม็ด
มีหะด้วย ต้องฉลองต้องฉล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 อง
จะหลอกออก
อุ้ยฉลองฉลองเกินไปฉลองแรงเกิน ฉลองแรงเกินฉลองนี่ฉลองเลยฉลองฟ้าเลย
อย่าแล้วอ่อนแอไอ้
ฉลองฉลองฉลองเฮ้ยฉลองหิวเออฉลองฉลองโอ้
เอาไว้
เอาไปไหนอ่ะ
เอาไว้ไปแล้ว หยุดเกือบ
รอไปรอไปรอไปรอ
เฮ้ยทำอันนี้ด้วยทำอันนี้ด้วยเดี๋ยว
จะไป
NPC แม่งเดินไปข้างล่าง
ทำไม
อู้เกือบออกไปแล้วอะ
ต่อ
ทำเลย
ทำประตูด้วยเด NPC มันเดินลงไปข้างล่างเนี่ย
ทำให้หน่อยดิเดี๋ยวจะรออีกทีไว้
โอเคได้
เฮ้ยเห็ดเหรอ โอเคบักไว้แล้ว
เฮ้ย
หินมันออกไปไม่ได้เลยนะ
ทำอะไรเนี่ย
โอเคเอาทำเป็นแล้วก็ทำเป็นบันได
เดี๋ยวก่อน
เห็ดคืนนะเอาคืนเลยนะเห็ด
ลงไปไง ทำเป็นบันไดลงไป
เอาเห็ด
ว่าแต่พี่ต่อจะขึ้นยังไงวะ
เอาแล้วกูจะ
ว่าแต่พี่ต่อจะออกจากบ้านยังไงวะ
ไม่ก็ทำเป็นบันไดยังวะออกที่ออกที่ออกที่ออกก่อนออกก่อนออกก่อน
อ๋อเฮ้ยอย่านะ
เฮ้ย
ออกก่อน
เอ้ย
เดี๋ยวบ้านเขาออก
ปิดกันเนี่ย
เฮ้ยเนาะ
เอาเฮ้ย
เอ้า โอ้ยชิบหายโอ้ย
บอกเลย
เฮ้ยเอาหลีดมาคล้องคอมาดิ
อะไรนะอะไรนะ
เฮ้ยได้ เฮ้ยตรงนี้แหละ
เฮ้ยดัน เข้าไป
ตรงนี้แหละตรงนี้แหละ
โอเคขาเอ้า
เอาเฮ้ยเอาเฮ้ยเวนเจอร์หาย
เฮ้ยกูไม่ใช่ NPC เฮ้ยสัตว์ เอากูคุยก่อนแม่ทำงี้ได้ไงต่อ
ปิด
มา
เวนเจอร์หาย
แล้ว
เฮ้ยรอมานานแล้วขอนกแก้วขอสบู่ตานกแก้วหน่อย
โอ้ย อะไรเนี่ย
เอ้ยไม่เป็นไรเดี๋ยวเอาอันนี้ก็ได้
เอายังไม่จบยังไม่จบอ่ะไป
ไอ้โด
เอาอันนี้ก็ได้
ไอ้โดอยากสับผม
เฮ้ย
สบู่อะไรสีแดงๆสบู่อะไรเดียว
เอา ไอ้โดอยากสับผมเข้าไป
โอ้ยนึกไม่ออกเอาไปสบู่สบู่
ปวดแก้วของเรานะครับไม่
สบู่
สองอัน
เอาสบู่ฟ้ามา
โดสบู่
ไม่เอาสบู่สีฟ้ามาเลย